ความมุ่งมั่นไม่จำเป็นต้องอธิบาย มันจะค่อยๆพิสูจน์ตัวเองผ่านการกระทำ เรื่องราวของกลุ่มวัยรุ่นชาวร็อกที่ตัดสินใจบุกสถานีวิทยุพร้อมกับอาวุธครบมือ เพียงเพื่อจะเปิดเพลงของตัวเอง เพราะอยากจะโด่งจะดัง และเป็นที่รู้จักของผู้คนสักทีอยากจะดังทางลัด แต่การบุกมาแบบนี้ก็ทำให้เรื่องราวมันยุ่งเหยิงเกินกว่าที่ไอ้สามตัวนี้จะรับไหว เพราะทำอะไรไม่เหมือนกับชาวบ้านชาวช่องคนปกติที่ไหนเขาทำกัน และเรื่องราวความมึนของไอ้สามตัวนี้จะเป็นจังใดเรามารับชมรับฟังการสปอยกันได้เลยนะจ๊ะคนดี ทุเรศทุรังฟิล์มภูมิใจเสนอ มนต์ร็อคหัวโจกตัวแสบ
คำเตือน
คลิปต่อไป
นี่เป็นการสปอยหนังรอข้อมูลทั้งหมดเอามาหนังถ้าหากข้อมูลคลาดเคลื่อนจากโลกมนุษย์เหมือนกับวิกิพีเดียหรือตำราบทเรียนใดๆก็ขออภัยด้วย
หนัง จากใน ผิดพลาด หรือไม่ เดียว ใด เพราะผม
สปอยหนัง
ไม่ได้มาอ่าน
ประวัติศาสตร์ให้ถูก
ทานฟ้า
เรื่องราวเริ่มขึ้นที่ว่าหนุ่มคนนี้เขามีชื่อว่าเชสเตอร์เรียกสั้นๆว่าบักเชสเขาเป็นนักดนตรีและนักร้องนำวงร็อกและก็มีวงเป็นของตัวเองแต่กลับไม่มีอนาคตและก็ไม่มีงานมีการทำมันก็เลยมาที่ค่ายเพลงยักษ์ใหญ่เพื่อจะขอให้ผู้บริหารค่ายเพลงที่มีชื่อว่าชิปลองฟังเพลงของมันสักเพลงหนึ่งเผื่อว่าจะชอบและดันให้มันขึ้นเป็นศิลปินจะได้โด่งได้ดังเหมือนกับที่มันวาดฝันเอาไว้มึงก็แค่ฟังแต่บักชิปก็ไม่โอเคและบอกว่าบ่มีเวลาที่จะมาฟังเพลง no name เลอะเทอะและถ้าหากมึงคิดว่าผลงานของมึงดีจริงก็ต้องทำเหมือนกับคนอื่นที่ค่อยๆไต่เต้าตัวเองและสร้างตัวตนจนโด่งดังเพราะมึงทำแบบนี้มันข้ามขั้นตอนแต่ก็ยังคุยกันไม่ทันเสร็จจู่ๆรปภ.ก็เข้ามารวบบักเชสและโยนมันออกมาข้างนอกเพราะแอบเข้ามาในตึก เวลาต่อมาบักเชสก็มาใช้ชีวิตที่ห้องตามปกติแต่มันก็ไม่ปกติเพราะแฟนสาวของมันที่ชื่อเคล่าเรียกสั้นๆว่าน้องล่าก็ไม่อยากจะทนอยู่กับบักเชสที่ไม่มีอนาคตอนางอและไม่เคยคิดจะหาเงินหาทองเข้าบ้านเธอก็เลยไล่บักเชสออกไปจากชีวิตอย่างกับหมูกับหมาเราไม่ไหวจะทนผัวที่ดีคือผัวใหม่และในเมื่อไม่รู้จะไปไหนบักเชสก็เลยมาหาเพื่อนร่วมวงที่ถูกเรียกว่า The Lone Ranger คนเป็นมือเบสชื่อเล็กคนเป็นมือกลองชื่อปี๊บไอ้สองตัวนี้เป็นพี่น้องกันแต่ก็ไม่ค่อยจะถูกกันเพราะบักปี๊บชอบทำตัวติ๊งตองส่วนบักเล็กก็ดันเป็นคนใจร้อนที่มักจะหัวร้อนใส่น้องชายตลอดทะเลาะกันทั้งวันซึ่งชีวิตของไอ้สองตัวนี้ก็ไม่ต่างอะไรกับบักเชสที่ไม่มีอนาคตอนางอและก็ใช้ชีวิตไปวันๆเหมือนกันบักเชสที่โคตรจะเซ็งกับความทุเรศทุรังของการใช้ชีวิตก็เลยบอกกับเหล่า my friend ว่าเราจะต้องไปสถานีวิทยุเพื่อให้ดีเจเปิดเพลงของพวกเราให้ทุกคนฟังเพราะมันคือของดีที่ไม่มีใครเห็นและก็ไม่มีใครเคยฟังนอกจากเรา3คนเขาเรียกว่าไม่ได้รับโอกาสบักปี๊บที่รู้แบบนั้นก็ไม่ค่อยจะเห็นด้วยสักเท่าไหร่แถมยังคิดว่าเดี๋ยวก็โดนไล่ออกมาและก็มานั่งเสียใจและจมทุกข์ยิ่งกว่าเดิมแต่บักเชกับบักเล็กก็ไม่สนใจและยืนยันว่าจะไปที่สถานีเราไม่มีอะไรจะเสียเป็นไงก็เป็นกันแต่พอมาถึงไอ้สามตัวนี้ก็ไม่กล้าที่จะเข้าไปทางประตูหน้าเหมือนกับคนปกติมันก็เลยมาทางประตูหลังแต่ก็ไม่สามารถเข้าได้เพราะประตูมันล็อกบักปี๊บที่เห็นเครื่องสแกนการ์ดก็เลยเอาบัตร ATM ของตัวเองแหย่เข้าไปในเครื่องแล้วก็กดรหัสบัตรเหมือนกับกดตังค์ทำให้บัตรโดนดูดทันทีอ้าวบัตรกูแต่ถึงบัตรจะโดนดูดจู่ๆแม่สาวคนนี้ก็เปิดประตูออกมาชนใส่บักปี๊บทำให้บักปี๊บหงายท้องหงายไส้เราไม่ได้ตั้งตัวเธอมีชื่อว่าซูซี่เรียกสั้นๆว่าน้องซี่แต่การที่น้องซี่เปิดประตูมันก็เข้าทางพอดีเพราะไอ้สองตัวนี้ที่กำลังสำรวจหาทางเข้าจากบนดาดฟ้า ก็อาศัยจังหวะที่น้องซี่เดินกลับเข้าข้างในโยนกระเป๋ามาดักประตูเอาไว้ทำให้ไอ้สามตัวแสบสามารถเข้ามาในสถานีได้อย่างง่ายดายและพอเข้ามาได้ไอ้สามตัวนี้ก็ตรงมาที่ห้องส่งเพื่อจะมาขอให้ดีเจที่มีชื่อว่าชาเปิดเพลงของพวกมันให้กับชาวบ้านชาวเมืองได้ฟังเห็นใจพวกกูเถอะแต่บักชาก็บอกว่าบ่ได้แถมยังแอบสัมภาษณ์ไอ้พวกนี้ออกอากาศเพื่อจะให้ผู้ฟังได้ทราบเรื่องราวในการบุกมาของไอ้สามตัวนี้แบบ real time วันๆกูเจอแต่อะไรก็ไม่รู้แปลกๆแต่การพูดคุยไปเรื่อยก็ทำให้บักไมโลเจ้าของสถานีไม่พอใจและเข้ามาไล่ไอ้สามตัวป่วนเพราะมาเกะกะการทำงานแต่บักไมโลก็ดันพูดจาดูถูกดูแคลนและหาว่าบักเล็กและเพื่อนๆเป็นขยะของสังคมทำให้บักเล็กอารมณ์ขึ้นและงัดปืนอูซี่ที่ความจริงเป็นเพียงแค่ปืนฉีดน้ำขึ้นมาจ่อบักไมโลเพราะมันดูถูกเกินไปไม่ไหวจะทนทำให้บักไมโลตกใจและร้องวีดไว้ขอชีวิตต่างกับเมื่อกี้ที่ยังปากดีอยู่เลยหนูขอโทษบักเชสที่เห็นแบบนั้นก็งัดปืนฉีดน้ำอีกกระบอกขึ้นมาขู่เพิ่มเข้าไปอีกทำให้สถานการณ์ตึงเครียดและเลวร้ายยิ่งกว่าเดิมแม่งปืนฉีดน้ำก็ดันเหมือนปืนจริงซะด้วยและในเมื่อเป็นแบบนี้บักไมโลก็เลยยอมให้บักชาเปิดเพลงของไอ้สามตัวนี้ให้จบเรื่องจบราวไปแต่มันก็ไม่สามารถเปิดได้เพราะเทปที่เอามามันดันเป็นเทป reel ที่ต้องใช้เครื่องเล่นรุ่นเก่าในการเปิดและไม่มีใครใช้กันแล้วแม่งโคตรจะย้อนยุคแต่ด้วยความกลัวตายของบักไมโลบวกกับการอยากจะจบปัญหามันก็เลยพาไอ้สามตัวนี้มาเจอกับบักมาคัสที่มีตำแหน่งเป็นวิศวกรเสียงนั่นก็เพื่อจะให้บักมาคัสงัดเอาเครื่อง reel ไปเปิดเพลงให้กับไอ้สามตัวนี้ด่วนจะได้จบเรื่องจบราวสักทีปวดหัวจริงๆจากนั้นบักปี๊บก็เอาเทป reel มาใส่เครื่องเพื่อจะเปิดผลงานเพลงตามที่ได้ตั้งใจเอาไว้แต่พอเริ่มเปิดเครื่องจู่ๆไฟมันก็ลุกท่วมนั่นก็เพราะว่าบักปี๊บดันใส่ม้วนเทปผิดด้านทำให้เทปต้นฉบับเสียหายแบบที่ไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยสักอย่างแม่งทำตัวเองแท้ๆและในเมื่อรู้แบบนั้นไอ้สามตัวนี้ก็เลยเปลี่ยนแผนและพากันวิ่งมาที่ประตูเพื่อจะหนีไปจากที่นี่และทำเหมือนกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่พอเปิดประตูออกมาก็เห็นว่ามีตำรวจมาจอดรถดักอยู่ตรงนี้พอดีแต่ก็ไม่ได้มีแค่นี้เพราะไม่ว่าจะเป็นทางออกจุดไหนก็มีแต่ตำรวจมาดักรอเต็มไปหมดแม่งเอ้ยมันรู้ได้ยังไงวะและที่ตำรวจพวกนี้รู้ก็เพราะว่าบักดักนักบัญชีของสถานีเป็นคนแอบโทรไปแจ้งตำรวจเพราะเห็นว่าบักเชนและบักเล็กมีปืนแต่ก็ไม่รู้ว่ามันต้องการอะไรมันก็เลยโทรไปแจ้งตำรวจเพราะดูยังไงก็ไม่น่าจะเป็นเรื่องดีแน่นอนทรงแบบนี้มาดีก็บ้าเละและในเมื่อเหตุการณ์เป็นแบบนี้ไอ้สามตัวนี้ก็เลยไล่ต้อนทุกคนที่มันเจอมารวมไว้ในห้องเดียวกันเนื่องจากถูกตำรวจล้อมเอาไว้หมดแล้วเรื่องเกิดเพราะอยากเปิดเพลง เวลาต่อมาบักเชก็เดินออกมาข้างนอกอย่างห้าวหาญนั่นก็เพื่อจะบอกความต้องการกับเจ้าหน้าที่ตำรวจว่าจะเอายังไงกันแน่ซึ่งบักเชที่ตกกระไดพลอยโจรให้ต้องกลายเป็นผู้ก่อการร้ายก็บอกกับหัวหน้าตำรวจที่มีชื่อว่าจ่าโอมอลลี่ว่าถ้าอยากจะให้ทุกอย่างจบมึงจะต้องไปตามหาน้องล่าและก็เอาเทปก๊อปปี้ที่อยู่กับน้องล่ามาให้กูจากนั้นกูก็จะเปิดเพลงที่มีความยาวเพียง3นาทีกับอีก30วินาทีและพอเปิดเพลงเสร็จปุ๊บมึงก็จับกูกับ my friend ได้เลยต้องการแค่นี้แหละแม่งโคตรอินดี้ทำทั้งหมดนี่เพียงเพราะอยากจะเปิดเพลงจากนั้นบักเชสเขารูปสุสยูกิ้วของน้องล่ายื่นให้กับจ่าโอเพื่อที่จะได้ตามตัวได้ง่ายขึ้นทำให้จ่าโอตาลุกวาวเพราะรูปนี้มันแจ่มสุดๆแม่งโคตรน่าสวายแก๊ก ในขณะเดียวกันที่บักดักที่ตอนนี้ก็มุดไปตามท่อแอร์เพื่อจะหาทางช่วยทุกคนให้รอดพ้นจากการโดนจี้แต่มันก็ดันมาซวยโดนพัดลมแอร์พ่นลมด้วยความแรงทำให้มันหงายท้องหงายไส้และก็ร้องวีดไว้ไม่หยุดเม่งเอ้ยซวยอยู่คนเดียวแต่ถึงจะซวยสักขนาดนี้มันก็ยังไม่ย่อท้อและพยายามใช้โทรศัพท์โทรหาตำรวจซึ่งคนที่รับสายก็ดันเป็นหัวหน้าหน่วยสวาทที่มีชื่อว่าข่าวและก็แน่นอนในเมื่อรู้ว่าบักดักเป็นสายและใช้งานได้มันก็สั่งให้บักดักคอยสังเกตการและส่งข่าวความเคลื่อนไหวเป็นระยะระยะเพราะบักข่าวอยากจะได้หน้าและได้รับความดีความชอบคนเดียวปีนี้ต้องได้ขึ้น2ขั้น เวลาต่อมาบักเชดบักเล็กและบักปี๊บก็เอาเทปเพลงเก่าๆที่พวกมันชอบฟังมาเปิดออกอากาศเพื่อให้ประชาชนและชาวบ้านชาวเมืองที่ตอนนี้ตั้งป้อมเฝ้าอยู่หน้าสถานีและก็คนตามบ้านตามช่องพากันมันไปกับบทเพลงร็อกที่พวกมันชื่นชอบทำให้สถานีเพลงแห่งนี้ดังกระหึ่มไปด้วยเสียงเพลงร็อกส่วนประชาชนผู้ว่างงานทั้งหลายก็พาเต้นแรงเต้นกาชักดิ้นชักงอเพราะแต่ละเพลงที่ไอ้สามตัวนี้เปิดมันโคตรจะมันสดๆเต้นให้ตายกันไปข้างหนึ่งและด้วยการเปิดเพลงถูกอกถูกใจบวกกับการพูดคุยกับผู้ฟังไปเรื่อยเปื่อยก็ทำให้บักเชดเริ่มจะมีแฟนคลับเพราะคำพูดคำจามันถูกใจวัยรุ่นซะเหลือเกิน ตามมาที่ผับที่ตอนนี้ตำรวจที่ชื่อวิลสันก็ตามหาตัวน้องล่าจนเจอและก็เล่าทุกอย่างให้ฟังทำให้น้องล่าตกใจเพราะเมื่อกี้เพิ่งจะโยนเทปเพลงของบักเชดทิ้งเนื่องจากหมั่นไส้เธอก็เลยรีบบึงไปตามหาเทปแล้วก็ดันดวงดีมาเห็นว่าตอนนี้มีหมาตัวหนึ่งกำลังเยี่ยวใส่เทปเจ้าปัญหาอยู่พอดีแม่งที่ตั้งเยอะตั้งแยะมึงก็ไม่เยี่ยวมาเยี่ยวใส่เทปเฉย ตามมาที่บักปี๊บที่ตอนนี้ก็มานั่งคุยกับน้องซี่เพราะไม่มีอะไรทำซึ่งน้องซี่ที่โสดมานานก็ดันรู้สึกชอบบักปี๊บเธอก็เลยจับบักปี๊บสแวกแก๊กแบบตายอดตายอยากโดยไม่สนใจว่าสถานการณ์จะเป็นยังไงเนื่องจากอยากจะสแวกแก๊กมากกว่าหาอะไรทำฆ่าเวลานั่นแหละครับบักปี๊บและน้องซี่ก็กลายเป็นพระเอกนางเอกของเราตามคอนเซปต์ของช่องเหมือนเดิมกูเลยยังชอบ ในขณะเดียวกันที่บักดักที่ตอนนี้ก็ปีนขึ้นมาบนปล่องเพื่อจะหาทางออกแต่ก็ออกไม่ได้เพราะมันแคบเกินไปและในเมื่อออกไม่ได้ตำรวจคนนี้ก็เลยยื่นปืนให้บักดักเพื่อจะให้มันเอาไปสู้กับผู้ร้ายทั้งที่น่าจะพยายามงัดปล่องและก็ช่วยมันออกมาทำให้บักดักโคตรจะเซ็งเพราะตำรวจช่วยอะไรไม่ได้แถมยังให้มันไปสู้กับโจรเองซะอย่างนั้นแม่งกลายเป็นหน้าที่กูเฉย ตามมาที่บักเชสที่ตอนนี้ด้านหน้าประตูก็มีชายคนหนึ่งมาเคาะก๊อกก๊อกและบอกว่ามันคือเจ้าของค่ายเพลงที่อยากจะมายื่นข้อเสนอให้บักเชสและสมาชิกในวงโลนแรนเจอร์เซ็นสัญญาเข้าสังกัดเนื่องจากตอนนี้มึงทั้ง3ตัวดังกระฉ่อนไปทั่วประเทศเพราะออกทีวีทุกช่องมึงก็เลยมีแฟนคลับโดยที่ยังไม่เคยมีใครได้ฟังเพลงของมึงเลยสักนิดเดียวดังเพราะเป็นผู้ก่อการร้ายแต่บักเชสก็ไม่เชื่อและดูออกทันทีว่าไอ้นี่ไม่น่าจะเป็นเจ้าของค่ายเพลงและน่าจะเป็นตำรวจซะมากกว่าเพราะการพูดการจามันเหมือนกับตำรวจสดๆไม่น่าเชื่อถือซึ่งบักเชสที่เริ่มจะหงุดหงิดก็เลยวิ่งออกมาข้างนอกและปีนหลังคารถตำรวจเพื่อจะโชว์ตัวให้บรรดาเหล่าแฟนคลับบ้าบอได้เห็นหน้าค่าตาทำให้จ่าโอมึนตื้อเพราะไม่คิดว่าบักเชสที่ตอนนี้เป็นผู้ก่อการร้ายจะกลายเป็นไอดอลของคนพวกนี้ไปซะแล้วมีแต่คนบ้าคนบอและในขณะที่กำลังวุ่นวายจู่ๆน้องล่าก็โผล่มาแล้วเทปเพลงก๊อปปี้ที่หมาเพิ่งจะเยี่ยวใส่มาให้กับบักเชสสุดที่รักแต่พอเข้ามาด้านในจู่ๆไอ้สองตัวนี้ก็มีปากมีเสียงกันมีหนำซ้ำบักเชสก็ดันไล่น้องล่าอย่างกับหมูกับหมา ในโทษฐานที่น้องล่าเคยเล่นมันแบบนี้เหมือนกันทำให้น้องล่าไม่ทนและตัดสินใจปาเก้าอี้เข้าไปในห้องส่งเพื่อจะให้โดนบักเชสแต่ก็ไม่โดนบักเชสแต่ดันมาโดนแผงควบคุมการออกอากาศจนพังเละเทะและไม่สามารถใช้งานได้อีกต่อไปเปิดเพลงไม่ได้เหมือนเดิมแต่แทนที่บักเชสจะโกรธมันกลับเข้าใจน้องล่าที่เพียงต้องการจะให้บักเชสหันมาสนใจและใส่ใจเธอมากกว่านี้ทั้งที่เมื่อกี้ยังทะเลาะกันอยู่เลยปรับอารมณ์ตามไม่ทันละกูจากนั้นบักเล็กและบักเชสก็มาดูลาดเลาที่หน้าประตูเพราะไม่รู้ว่าจะเอายังไงต่อเนื่องจากเปิดเพลงไม่ได้แล้วแต่ความซวยก็เหมือนจะมาเยือนเพราะจู่ๆประตูเจ้ากรรมกระดันปิดมาโดนปืนฉีดน้ำที่ทุกคนคิดว่าเป็นปืนจริงทำให้ปืนฉีดน้ำแตกและเผยความจริงให้ทุกคนรู้ว่านี่มันคือเรื่องแหกตาแม่งเอ้ยปืนฉีดน้ำบางมาคัสที่เห็นแบบนั้นก็เลยรีบวิ่งออกไปข้างนอกและก็บอกตำรวจว่าปืนที่อยู่ในมือของไอ้พวกนั้นมันคือปืนฉีดน้ำยิงปิ้วปิ้วไปจับมันได้เลยแต่ก็ยังไม่ทันได้เข้าไปจับจู่ๆบักดักที่ซุ่มอยู่บนช่องแอร์ก็ยื่นปืนจริงลงมาขู่และบอกให้บักเชนและบักเล็กวางอาวุธถ้าไม่งั้นกูยิงบักช้าที่เห็นแบบนั้นก็กลัวว่าปืนจะลั่นตูมตามมันก็เลยเอาขวดนมอันบักควายฟาดใส่มือของบักดักปืนก็เลยร่วงและสาดกระสุนออกไปข้างนอกทำให้เราตำรวจพากันตกอกตกใจและคิดว่าบักเชเป็นคนยิงเอาไหนบอกว่าปืนฉีดน้ำเวลาต่อมาบักบิวเจ้าของค่ายเพลงตัวจริงที่บักเชเคยเอาเทปไปให้ฟังแต่มันก็ไม่ฟังก็ดันหาบักเชเพื่อจะขอเซ็นสัญญาเพราะตอนนี้แฟนคลับของบักเชมีมากกว่าศิลปินตัวท็อปซะอีกดังเพราะก่อการร้ายแต่บักเชก็ดันเล่นตัวและบอกว่าไม่โอเคเพราะมันอยากจะเป็นศิลปินจากผลงานเพลงไม่ได้อยากจะเข้าสังกัดเพราะเป็นผู้ก่อการร้ายบักบิวเมื่อรู้แบบนั้นก็เลยโทรไปสั่งทีมงานให้จัดเตรียมเวทีและเครื่องเสียงเคลื่อนที่มาที่นี่ด่วนเลยเพราะวงโลนแรนเจอร์อยากจะโชว์ผลงานเพลงให้ทุกคนได้ฟังจัดมาแบบเบิ่มเบิ่มนั่นแหละครับเวทีอันบักควายกระดูกหอยกลอยมาที่นี่เพื่อจะให้วงบ้าบอทำการแสดงและจบเรื่องราวเลอะเทอะนี้สักทีจากเรื่องเล็กกลายเป็นเรื่องใหญ่แต่พอถึงเวลาจะต้องแสดงจริงๆบักบิวกลับบอกให้สามตัวนี้ทำการแสดงแบบ lip sync เนื่องจากยังไม่ได้ sound check และเซตอุปกรณ์อะไรเลยสักอย่างเกรงว่าจะต้องใช้เวลานานและยืดเยื้อไปเรื่อยๆทำให้บักเชดบักเล็กและพระเอกของเราไม่พอใจไอ้สามตัวนี้ก็เลยทุบทำลายอุปกรณ์ในขณะที่เพลงของมันกำลังเปิดอยู่เรียกได้ว่าเข้ากับบรรยากาศสดๆเพราะเพลงก็โคตรจะร็อกส่วนนักดนตรีก็ทุบกีตาร์ทำลายข้าวของทำให้เหล่าคนดูบ้าบอพากันชอบอกชอบใจเพราะมีแต่อะไรก็ไม่รู้มวยตัวอีลุงตุงนางไปหมดมีแต่คนประสาทแดกซึ่งหลังจากนั้นวง The Lone Ranger ก็โดนรวบและได้เข้ามาแสดงในเรือนจำแบบแสดงทุกวันเป็นเวลา6 เดือนเพราะได้รับโทษแค่นี้เนื่องจากปืนที่เอามาก่อการร้ายเป็นเพียงแค่ปืนฉีดน้ำแต่มันก็ทำให้เหล่านักโทษโคตรจะเซ็งเพราะต้องมาฟังไอ้สามตัวนี้ร้องแหกปากโวยวายทุกวันแถมยังมีแต่เพลงเดิมๆซ้ำๆแบบนี้จะไม่ให้เบื่อได้ไงแม่งโคตรน้ำคานแต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดก็เหมือนจะเป็นเรื่องที่ดีเพราะดีเจชาร์ก็กลายมาเป็นผู้จัดการวงให้กับวง Lone Ranger เนื่องจากตอนนี้มีคนติดต่อมาจ้างงานแบบไม่ขาดสายบักชาก็เลยรับทุกงานไม่ว่าจะเป็นงานบวชงานโกนงานแต่งงานศพหรืองานอะไรก็ได้ที่มีคนอยากจะจ้างก็คือถ้าพ้นโทษเมื่อไหร่ไอ้สามตัวนี้จะมีกินมีใช้และไม่เป็นคนกระจอกง่อยๆอีกต่อไป ชีวิตได้ดีเพราะปืนฉีดน้ำและเรื่องราวก็จบเป็นยังไงกันบ้างล่ะครับสำหรับหนังเรื่องนี้และพวกคุณคิดเห็นกันอย่างไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับและถ้าหากคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปและมาเจอกันใหม่เรื่องหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ